Boyfriend ป่ะคะ
그럼요, 제 boyfriend. ที่รัก <laughs> 뭐 좋아해 주셔서 감사하지만 여기에 있는 이유는 오로지 찰리 때문입니다.
แต่ว่าหลักๆอะค่ะเขาอยู่ที่นี่อะเพราะว่าพี่แน็ก
อ๋อ
ต้องมีทะเลาะกันบ้างอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราก็พร้อมคือถ้าเราชอบใครสักคนเราก็พร้อมที่จะปรับตัวแล้วก็รับฟังเขาเข้าใจเขาอยู่แล้ว
อืมๆๆ
ทุกอย่างมันคลี่คลายมันดีขึ้นหรือยังจากบรรยากาศก่อนหน้านี้มันดราม่าเยอะเหลือเกิน
อืมๆคือผมว่า
ก่อนหลังจากที่น้องกลับเกาหลีอะ
คือผมจะพูดเลยพูดให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องหนึ่งว่าผมว่ามันสนุกดีนะที่เพื่อนๆได้เห็นน่ะเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้เหมือนคู่รักนักแสดงทั่วไปที่ว่าคุณจะต้องมีความลับมีเรื่องอะไรไม่พอใจแล้วก็เก็บอยู่นั้นคือผมกับเขาเริ่มมาด้วยทุกอย่างเราเริ่มจีบให้ทุกคนได้เห็นเริ่มคุยให้ทุกคนได้เห็นพวกคุณก็ต้องรับให้ได้ในทุกมุมมองด้วยไม่ได้แบบว่ามองแต่เรื่องอะไรนะ เรื่องที่สวยงามอย่างเดียวหรือสิ่งที่พวกคุณคอมเมนต์กันหรือว่าต้องการแค่ว่ามุมที่สวยหรูมุมที่สวยหรูถ้าพวกคุณต้องการงั้นจริงๆอ่ะผมก็ทำให้ได้เหมือนกันแต่ผมไม่ชอบเพราะว่าเราเริ่มกันมาอย่างเงี้ยผมก็ว่าก็ได้เห็นกันหลายมุมมองแต่ว่าอะไรแบบอีกหลายมุมมองตัวผมก็ไม่ได้แสดงออกมาทั้งหมดก็ยังมีเก็บไว้บ้างอะไรเงี้ยแค่ว่าเอาให้เพื่อนๆได้เห็นตามจริงเท่าที่มันเป็นไปได้อะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสผมกับเขามากๆจริงๆอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
ถามกามินบ้าง หลังจากที่กลับเกาหลีไปรอบล่าสุด
อืม
ทราบไหมว่าดราม่าตามมาเยอะมากมีดราม่า
<chuckles>
그리고 한국 돌아가셨을 때 드라마 생긴 게 알고 있는지
เยอะมาก
아, 그럼요. Yes.
รู้อยู่แล้วค่ะ
อืมๆๆ
มีความไม่สบายใจบ้างไหมคะอยู่ที่นู่นน่ะตอนทราบ
그리고 혹시 스트레스나 불편 점 있으신지 드라마에 대해서
근데 저 드라마는 괜찮은 것 같아요. 왜냐면 저는 뭐 드라마가 안 좋게 흘러가면 뭐 언제든지 저도 찰리랑 마찬가지로 받아들일 준비가 돼 있고 그걸로 인해서 뭐 슬퍼하고 말고 어차피 드라마니까요. 그래서 뭐 안 좋게 뭐 끝이 어떻게 될지 모르겠지만 안 좋게 흘러가면은 그냥 제가 비련의 여주인공 하면 되고.
มีเสียใจบ้างอะค่ะเกี่ยวกับดราม่าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือมันเป็นแค่ดราม่าอยู่แล้วแล้วก็เรื่องมันเป็นอะไรยังไงอะค่ะก็คือตัวเขาก็พร้อมที่จะแบบยังไงตัวเขาก็คือเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่แล้วก็คือไม่ได้สนใจอะไรมากคือรู้แค่ว่ามันมีดราม่าแค่นั้นเองอะค่ะแล้วก็แบบยังไงเส้นทางชีวิตเขาเขาก็เป็นคนที่ตัดสินใจเลือกอยู่แล้วอะ
อาๆๆๆ อือๆๆ อืมๆๆ อืมใช่ครับผม
แล้วพอหลังจากที่กามินกลับมาไทยอะค่ะได้มีการเคลียร์ใจกันหรือยังสองคน
หรือว่าระหว่างตัวแน็กกับตัว
อ่ากับตัวกามินอะ
กามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
태국
อาๆ
มีการแบบพูดคุยเคลียร์ใจกันไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
에 오셔 가지 고 찰리 랑 다
อืมๆได้ๆๆ
음 문제 를 해결했는지
อืม
Yes.
บอกให้เขาตอบยาวๆได้เตพูดเสียงดังขึ้นด้วย
<laughs> 근데 뭐 저희가 국적이 다르기 때문에 부딪히는 부분은 어쩔 수 없이 있어요. 서로 다른 사람이고 다르게 태어났고 다른 곳에서 환경도 다르기 때문에
คือที่มีที่แบบว่ามาเคลียร์ใจกันแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็คือยังไงอะค่ะด้วยความที่กามินก็เป็นตัวกามินพี่แน็กก็เป็นตัวพี่แน็กต่างคนแล้วก็ไหนจะวัฒนธรรมที่แตกต่างกันมันต้องมีทะเลาะกันบ้างอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าเราก็พร้อมคือถ้าเราชอบใครสักคนเราก็พร้อมที่จะปรับตัวแล้วก็รับฟังเขาเข้าใจเขาอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าตอนนี้คือยอมรับว่าชอบแล้วใช่ไหมคะกามินยอมรับว่าชอบแน็กแล้วใช่ไหม
อืม โอ้ได้ยินด้วย
อ๋อ
ดีดีพี่ ที่ถามเยอะๆถามเยอะๆถามเยอะๆชอบลุ้นดี
아마 아실 분들은 다 아실 거라고 생각하지만 제가 여기에 있는 이유는 물론 여러분들이 뭐 좋아해 주셔서 감사하지만 여기에 있는 이유는 오로지 찰리 때문입니다.
ก็คือคนที่รู้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าคือตัวเขาอยู่ที่เนี่ยค่ะเขาขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยแล้วก็อยู่เพราะแฟนๆด้วยเหมือนกันแต่ว่าหลักๆอะค่ะเขาอยู่ที่เนี่ยเพราะว่าพี่แน็ก
อืม ดีดีครับผม
ดีใจไหม
ใจดีใจครับผมดีใจดีใจ
ใจฟูไหมฟูไหม
ใจฟูใจฟูใจฟู อ้าวเคย
อ่ะแน็กได้ยินแบบนี้แล้วจากปากเขาตรงนี้เลยนะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตลกดีตลกดี ก็รู้สึกดีรู้สึกดีที่ ยินดีที่ได้รู้จัก เข้าใจยินดีที่ได้รู้จักคือเขาเข้าใจอยู่แล้วแหละจริงๆก็ต้องบอกว่าตอนหลังเนี่ยเขาเข้าใจภาษาไทยขึ้นเยอะมากจนเราไม่สามารถนินทาอะไรได้แล้วนะฮะตอนนี้ก็คือต้องบอกว่าในประโยคที่เราพูดเนี่ยการจับท่าทางของเขาหรืออะไรเนี่ยเขาเริ่มเข้าใจการพูดคุยมากขึ้นแล้วผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมก็ดีครับให้อะไรมันเป็นไปตามที่แบบว่ามันต้องเกิดขึ้นแล้วเราก็จะพยายามทำให้ทุกสิ่งมันแบบดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็แคร์ความรู้สึกทุกคนด้วยอะไรเงี้ยครับผม
In the Yes.
แสดงว่าการกลับมาครั้งนี้ของกามินความสัมพันธ์มันพัฒนาขึ้นไปแล้วใช่ไหม
พัฒนาขึ้นเยอะมากเพราะว่ามันไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะถ้าผมจะพูดตรงๆอะไรเงี้ยครั้งนี้มามันก็เป็นอะไรที่แบบมีอะไรที่ เหมือนที่เพื่อนๆเห็นอะมันดูเป็นอะไรที่แบบมี ถ้าพูดตรงๆคือจริงๆขึ้นเยอะความรู้สึกที่แบบว่าเราอาจจะตัวผมนะจะเล่นอะไรที่น้อยลงแล้วก็คือเหมือนใช้ชีวิตให้เหมือนแบบชีวิตจริงมากขึ้นแบบว่าคุยกันมากขึ้นแล้วเราก็จะพยายามออกมาให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นได้มากขึ้นเท่าที่สุดที่เราทำได้แต่ในบางเรื่องเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจที่ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวมากเกินเราก็อาจจะแบบไม่ได้ให้เห็นไม่ได้บอกตลอดเพราะว่าเพื่อนๆก็น่าจะทราบอยู่แล้วอะเนาะผมว่าจริงๆเราโตกันแล้วเราดูกันออกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าในการตัดสินใจคำพูดอะไรหลายๆอย่างตอนเนี้ยเหมือนวันเนี้ยก็พยายามอ่ะให้เขาได้พูดมากกว่าตัวผมหรือว่าใครอยากรู้อะไรก็ถามเขาตรงๆแล้วก็ผมไม่ได้มีการเตรียมอะไรก่อนด้วยก็ให้พูดกัน
แสดงว่ากลับมาครั้งนี้ก็คือมีการคุยเปิดใจคุยอะไรกันมากขึ้นในหลายเรื่องเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ได้เข้าใจกัน มัน มันไม่ต้องเคลียร์อะไรมากหรอกพี่ตามจริงอ่ะคือถ้าคนเรามีปัญหาเราก็มีปัญหากันเวลาแบบเรา we fighting ก็สนุกสนุกดี ก็เป็นเรื่องที่มันต้องเจอกันอยู่แล้วนะครับผมแค่ว่าหลายเรื่องนะบางคนก็อาจจะไม่ได้เข้าใจไม่ได้รู้ลึกว่ามันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็อาจจะเห็นแค่ภาพข้างหน้าแต่ว่าตัวผมก็ไม่เป็นไรนะเราก็มีความสุขกับถ้าที่ทุกคนยังดูพวกเราสองคนแล้วสนุกมีความสุข ติดตามกันไปให้โอกาสเราแล้วก็คอยสนับสนุนเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบเราสองคนดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆครับผม
แสดงว่าก่อนหน้านี้ หลาย ๆ อย่างที่แน็กค้างคาในใจได้คุยกับน้องได้ถามได้คำตอบหรือยังคะ
คุยก็เราคุยกันมากขึ้น
얘기를 많이 나누셨다고 하셨는데 그 전에 찰리 오해하는 거 있으면 그거는 해결했는지 답변 드렸는지.
ต้อง
Yes.
ครับผม
ตอนนี้สถานะค่ะ ให้เรียกว่าอะไรดีเอ่ย
ถามเขาเลยดีกว่าใช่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 
แฟน ยังไง
지금 찰리랑 어떻게 불러야 되는지, 여자친구 남자친구인지 아니면 연애 사이인지
ถามเขาได้เลย
เหมือนแน็กรอยยิ้มนะ
ตลกดีตลกดี
썸 사이인 지
ฮะ
เหมือนแน็กรอยยิ้มนะ
ไม่รอยยิ้มหรอก
가민이 좀 답변 할 수 있을
อ่าอ่า ได้ได้ได้
แน็กเขินนะ
찰 리 뭐래요?
สบาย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 
พี่แน็กเขาถามว่ากามินถามว่าพี่แน็กจะตอบว่าอะไร
ไม่ผมไม่รู้ผมตอบมาตลอดอยู่แล้วทุกคนก็เห็นใช่ป่ะ
ตอบว่าอะไรคะตอบว่าอะไรคะตอบใหม่ครั้งหนึ่งคะ
ไม่ตอบซ้ำแล้วผมตอบบ่อยๆอยู่ตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วอะไรเงี้ย
저 는
อืม
아마 제가 뭐 저를 아시는 분들은 아시겠지만 어쩌면 찰리보다 제가 더 표현을 많이 할 거예요. 저의 표현은 가식이 아닙니다.
ก็คนที่รู้จักกามินดีอยู่แล้วก็จะรู้ว่าที่กามินแสดงออกไปอะค่ะมันเป็นความจริงว่าเขาแสดงยังไงกับพี่แน็กอยู่
อืมอืมอืม
แต่ว่าพี่แน็กอะพูดออกสื่อบ่อยมากว่าเป็นแฟน
อืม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 
นี่แหละ 그리고 찰리는 공개적으로 연애 사이라고 계속 말하고 있는데 가민은 어떻게 생각하세요?
อืม อืมอืม
Boyfriend ป่ะคะ
그럼요. 제 boyfriend.
ใช่ใช่ค่ะเป็น boyfriend นะคะ
อ้าว boyfriend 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 โอ้
ถ้าภาษาไทยนี่คือแฟนนะ
ใช่ใช่ like good Thai say
คนรักแฟนนะถ้าภาษาไทย
ดีรัก
<laughs>
한 번 더, 한 번 더, please.
มันมีทั้งพูดเล่นพูดอะไรจนบางทีก็คนก็สับสนเหมือนกันผมเลยไม่ค่อยอยากวนให้คนงงหรืออะไรเพราะว่าจริงๆเราเห็นเนี่ยเขาก็บางคำพูดที่ว่าพูดเล่นพูดจริงมาตั้งแต่แรกๆที่ใครเห็นนะแล้วก็เวลาสัมภาษณ์สดทีจะมีปัญหาทีผมก็เลยเนี่ยวันนี้ <laughs> จัดการให้เขาพูดดีกว่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นการประกาศเป็นคู่รักกันครั้งแรกเนาะเป็นที่รักกันครั้งแรกเนาะ
ใช่ใช่ก็ดีส่วนผมก็ยังอยู่ในหลักความจริงอยู่ว่าวันเนี้ยมันดูมีความสุขนะครับผมตัวผมก็จะพยายามทำให้ทุกอย่างดีสุดแต่ว่าสุดท้ายเรายังอยู่ ในบนโลกความจริงในชีวิตความจริงอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าอะไรเงี้ยก็ต้องดูกันตามไปผมว่ามันก็เป็นเหมือนชีวิตรักที่ ได้ทุกคนมาติดตามก็เป็นอะไรที่น่ารักดี
가끔 이제 찰리가 <laughs> my love이라고 부를 때가 있는데
อ่า
듣기 좋은 것 같아요.
ก็บางครั้งจะมีบางครั้งที่พี่แน็กเรียกกามินว่า my love อะค่ะเขาก็รู้สึกว่าอันนั้นน่าจะโอเคเหมือนกัน
อืม ใช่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 
อ่า
เรียกนานแล้วเรียกนานแล้ว
ลองเรียกได้ไหมคะเรียก
เรียกไม่ได้
เรียกตอนนี้ได้ไหมคะ
ไม่แต่ว่าถ้าจะเรียกคือจะเรียกแบบชีวิตจริงนะผมต้องบอกว่าข้างหลังผมจะเรียกแบบ my love my love ผมจะอาจจะไม่ได้สวีทหรือแบบว่ามันเรียกแบบมุ้งมิ้งมากอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะไม่ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ตามใจใครเพราะผมไม่ได้อยากให้มันเป็นภาพเหมือนที่แบบทุกคู่ที่แบบใครทำอะไรแล้วเราต้องมาตามแบบมันเรียกแบบเอ๊ะที่เราเนี่ยคือผมจะเรียก my love my love ของผมเป็นปกติอยู่แล้ว
ก็คือคิดว่าน่าจะอนุญาตให้
อนุญาตอนุญาต
แน็กไปเกาหลีด้วยได้เมื่อไหร่ตามความเหมาะสมของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อนุญาตอนุญาต
찰리를 한국으로 허락 찰리를 한국으로 부를 때 언제가 좋을지
한국으로 부를 때요. 저희가 서로 일을 안 하고 좀 시간적으로 여유가 있을 때 같이 가고 싶어요. 시간이 된다면.
ก็คือถ้าเป็นช่วงที่ไม่มีงานแล้วก็ว่างกันทั้งคู่ก็อยากจะชวนให้พี่แน็กไปด้วยกัน
อืม คือต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่จริงจังกับเรื่องทำงานแบบว่าไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีเขากลับไปเหมือนที่หลายคนไม่ได้ทราบเลยคือเขากลับไปแล้วถ้าสมมุติเขามีทำงานอะไรของเขาเนี่ยเราไม่ได้เหมือนเด็กที่แบบว่า ต้องไปให้ได้อะในเมื่อมีการคุยกันมีการทำงานคนไม่พร้อมเราก็ไม่ไปแค่นั้นเองแล้วจะไปเมื่อไหร่ก็ได้หรือว่าทางครอบครัวเขามาเที่ยวไทยก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะบ้านผมก็ไปเที่ยวกันผมก็ไปเที่ยวกันบ่อยแล้วด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
ตอบได้ลูก
ฝากเลย โอเค
จบแล้ว
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ